สวัสดีครับ
อะไรสดตัว
ว่าครับ
เราบ่แม่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อ
สวัสดีค่ะ
คือบ่ไลฟ์สด
ง
Facebook น่ะก็เป็น
อืมบ่ต้องไลฟ์สดดอกมันกินบ่แซ่บ
แม่นอยู่
เนาะ
มันได้เว้า
มันได้เอิ่นคน
มาพี่น้องกินตำบักหุ่งค่ะ
นั่นเห็นบ่ก็เอิ้นคือเก่า
นั่งไก่ไปเองข้อยก็เลยจ่อยไปโดยปริยาย
อืม
ฉันบ่ได้อ้วนฉันผู้ใหญ่ซื่อๆ
อื มยำอืมอืม
แซ่บบ่แม่เข้มบ่
แซ่บ
อืมอันนี้
อืมกันไปกันมาส่วนน้ำสิบกจนเข้ม
สิบ่เขาเอิ้นกัน เอิ้นอุบ่นี่
เป็นหยังคือว่ากันไก่แหม
ก็คือบ่ได้เฮ็ดให้มันสุกญ้อนไอน้ำเฮ็ดให้มันสุกญ้อนไอน้ำที่ตกลงมาหาน้ำอืม
เอิ้นว่ากันบ่กันกอง
บ้านข้อยเอิ้นอุบ่
คือต้มจนเปื่อยนึ่งนี่อาจสิบ่เปื่อยแต่ต้มต้มนี่คือต้มให้มันระเหยจนเบิดแหมจนเหลือแต่เครื่องปรุงจนเข้ม
เป็นความรู้ใหม่ค่ะพี่น้องคันกันน่ะต้องให้มันเหลือจนว่าเข้มจั่งเอิ้นกัน
จ้า คือต้มแล้วก็ปิดฝาให้ไอน้ำมันขึ้นมาแล้วก็ลงไปขึ้นมาแล้วก็ลงไป
อืม อันนี้ส้มตำ
บักพริกเจ้าเผ็ดเผ็ดเด้อข้อยเว้าอีหลี
ซื้อหยังก็แม่ตำหยังก่อน
เอาไปผัดอันนี้มื้อเช้านี่
จำผิดเลย
มันแก่
ผัดแบบเผ็ดบักคักเลย
ตำพิลีนนะคะ
น้ำมันจั่งบ่กินโฟมแซ่บบ่ปาง
แต่ว่า ผักคะน้าแซ่บแซ่บกรอบ
แบบมา
มันบ่ได้แก่เดะน่ะมันเหลียงเสือมา
มันมันกรอบบักคักเลย
งานไม่เหรอ
เอามาแต่มื้อแรกฮอดมื้อสุดท้ายฮอดก็บ่ได้ขายจนได้เอาให้หมู
แซ่บแซ่บ
ขอซิมกันไก่หน่อยเด้อค่ะเด้อ
นี่
อีเมฆเป็นหมู
หอยเน่า
ว้าอ่ะ
ยังสิเฮ็ดมันท่วมเอาสูคือบ่มีน้ำกินสูสิกินน้ำหยัง
มันติดถ่วง
ก็บ่มี
ไปซื้ออะไรหอย
ไปซื้อยายหอยเอาอยู่บ่สิเอามาให้
เป็นน้ำหยังรึน้ำโค้ก
เอาไปเอาโลดไปสิบาท
ไปเอาไว้แม่
เสิร์ฟคักหลาย
เออ
เพราะว่าร้านผู้อื่น
คนนอกเฟรมน่ะไปเอาแหน่
แอวเพิ่นยังว่าง
อืม เออ
ให้เป็นหยัง
อืมแม่ล่ำให้ฟังแน่หนูสิกิน
คำว่าบุญบุญนี่เป็นของดีมีค่าราคามันก็บ่น้อยมีหลายร้อยหมื่นแส
อิ๊ว
น
บ่ได้ให้ออกเงินนำดอกกินโลด เอ้า
โอ้กูกินเบิดมื้ออย่าว่าอันนั่นเถาะ
ให้เราล่ำให้เราล่ำบ่ต้องกินดอกแม่ล่ำอีกแน่
<laughs> บ่ต้องกิน
ถ้ากูซีมกูก็มือหยีบแล้วนี่
แต่ละใจผมสิโดนหลายเนาะ
อืมขนาดถือมาเสิร์ฟกับขั้นหัวหยาบๆพี่น้อง
อืม
ขนาดท่านได้กิน
แม่ล่ำอีกแน่ล่ำแม่
ละบ่ลำบากยากแค้นอยู่คงเขตจักรวาลบนสวรรค์เมืองพรหมวันเพิ่นหอมนอบุญไว้เอาแม่นหยังมัน
ก็อยากหัวใจจังสิ
เอาหมอลำโบราณเขาก็ออกสีนังสีเนาะ
อีหลีนี่
เออ
เอ้า
ผู้ใด
ย่ำไหวเขาก็ไหวจังซี่เด้
เอาก็เฮ็ดเบิดนี่เสียงอีสานก็เฮ็ดจั่งซี้เด้อ
ต้องเห็นแม่จีบ่เนาะเห็น
ไม่ใช่จีเฮ็ดจั่งซี้จีละมัน
เออ เจ้าเฮ็ดสูงเลยกันจังเฮ็ด
เอา
เอ้าอีหลีเฮ็ดจั่งซี้อีหลี
อยู่โขงเขตจักรวาลแหม
โอ้สินเกินสินเกิน
เออมันก็ต้อง
เห็นบ่เวลาพี่บีเพิ่นรำเพิ่นก็มาเฮ็ดจั่งซี้
อืม
เห็นบ่แม่อันแม่ท้อง
โอ้ยเฮ็ดจากมือ
เฮ็ดมือเดียว
ไข่
<chuckles>
ตาวตาลเปี้ยงเปี้ยนสี่ไปทางหลังพุ่น
แต่เราซี้จั่งซี้แหม ซี้จั่งซี้โค้งกลับไปหลัง
ดวง คือจังแบกโลกกวางเอานี่ออกสินแขกนี่เห็นบ่คือจังแบกโลก
เห็นบ่
โลกกว้าง
กวางเอาไว้แม่นบ่วะ
ต้องเฮ็ดมือกีขึ้นจั่งซี้เนาะเฮ็ด
เฮ็ด เห็นแม่แสงรุ่นบ่
เออ
กีขึ้น
บนเวทีไฟส่องแจ้ง
เพื่อที่ไปส่องแจ้ง
อา
แจ้ง
แสงสว่างฟังตาอาอา
ฟังตา
ฟางตา
แต่เขาไม่เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดงอกเฮ็ดเฮ็ด <laughs>
เอานี่นี่ย่าไหวเขากับไหวทั้งขางนี่เขาอยามันบังหลักไหม
เอ
อ๋อ
อย่านบางไม้เนาะ
บังหน้าหรือบังไมค์
ฟังเด้อตาเวทนี่บนเวทีพร้อมทุกอย่าง
บาง
อ๋อแต่แต่กี้แต่กี้เป็นไมค์ตั้งบ่แม่
เฮ็ดแต่เมื่อยแท้
เออ
ก็เลยเอามือมาไว้จั่งซี้
จับบทก่อนขึ้นมาวางนะโมเมกล่าวน้อมคำตนให้มาตรการขอบคุณค่ะ
เออ เพิ่นบ่ทันได้ว่าหยังอยู่
บ่ได้ บ่ได้ว่าหยัง
อาจังขึ้นมาอาไหม
อามา
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอคุณก่อน
การขอบคุณค่ะ
เออ
อา
<laughs>
ลูกหลานชาวชาว
เอ็ม
เบิ่งไปกันนะ
เมืองไปหมอลำถอด
แม่ไปบ่
หมอลำถอด
เลย
<laughs> แต่ละมื้อบ่คือเก่าติ
เช้าได้หน้าโม
ถอดแปลว่าหยัง
อ่ะ
คือว่าหมอลำถอด
ถอดนางเอกจากคณะนั้นคณะนี้มาหอดกระล่ำก่อนกลางแล้วก็ก้าวน้ำ
มาขึ้นคณะอื่นจั่งซี้บ่คะ
อืม
ก็เลยบ่รู้จำชื่อบ่ค่อยได้จำนั่นจำนี่บ่ได้จั่งซี้บ่คะ
เออ แม่น
ฝ่ายคณะกับอีกคณะหนึ่ง
แต่งตัวมาแต่เฮียน
<laughs> นางเอกก็มาอีกจากคณะหนึ่ง
โอ้มาฮอดก็ลำเลย
มาหอดกระล่ำโหลดย่านนั้นไปถามหัวหน้าว่าเพิ่นสิให้เป็นหยัง
อืมอือฮึ
หมอลำถอดยาม อันยามเต้ยกะอั่นคนหลังยังคอยบัวรักสีดำได้แค่นี้คันหลายกว่านี้นักดนตรีเขาเล่นบ่ได้
อืม โอ้
เออ
เว้าให้ฟังแหน่แม่เกิดบ่ทันผู้เจ้าเกิดโดน
ยายก็เกิดบ่ทันคือกัน
แต่ยินแต่เขาว่าบ่
หมอลำแต่กี้สิบ่มีดอกรองพื้นเพิ่นสิใช้เมเยอร์ซุบน้ำ
อืม
ไม่หอย
เออ
หมอลำหอยหลอดนี่ติ
คือเมเยอร์ซุบน้ำหน้าสิเป็นชมพูองตรงสิหน้าแดงคือหีหมูขึ้นนี่
อืม อืมเว้าเป็นตาขี้เดียดแท้
บ่แต่ว่า อั่น
แต่ว่ามันสิอยู่ฮอดแจ้งบ่ได้ต้อง
แต่ว่าแต่กี้
เอาไปหยัง
ต้องแล่นลงร้านต้องไปลี้ต้องไปส่วยออก
อั่น แต่กี้อั่นคณะ อั่น คณะเราใช้อิหยังเกาะนะพะ
คันแจ้งมันเป็นจั่งใดแม่
มันมันนั่นลายแตกลายคราม
แป้งอิหยังอั่นแหมปะซองเหลืองเหลืองน่ะ
แป้งตุ๊กตาทอง
แป้งอิหยัง เออ นั่นล่ะ แม่ใหญ่ข้อยเอามาแต่งหน้าให้ข้อยแต่กี้
เออ
โอ้พี่กิ
เพราะว่าแต่กี้หมอลำใช้แป้งอันนี้เพิ่นว่า
แฮ่งเลิศบ่
อืม
หมอลำอันนี้มันนวลเพิ่นว่า
อยู่บ้านอ้ายเป็นหมอลำกัน
แต่กี้มันเป็นหมอลำ
อืม
บัดนี้เอาน้ำมันบักกอกกับถุงน่องมาส่วยหน้าเอาน้ำมันบักกอก
เก่า หมอลำเพลิน
เออ
มาทาทาทาเอาถุงน่องเสร็จพอบ่มีน้ำเออน้ำน้ำบาดาลอยู่กลางบ้านเพิ่นต้องไปโยกไปอาบ
ใครอยู่บ่เอาน้ำมันหมู เจ้าต้องส่วยออกตั่วแม่นบ่คะ
ต้องเช็ดออกซะก่อนขี่สองแถวตากขี้ฝุ่นทาบ้านเมียซะก่อนเห็นน้ำคลองจั่งจอดอาบ
อืม กุ้ง
ลูกมันดอกติ <chuckles>
คันไปลำจั่งซี้ อั่น รถคันน้อยน้อยอัดกันไปนี่รถ
เบิดแล้วแม่
อืม
สองแถวนี่
ป้า
คันไปลำเขต เขตที่เพิ่นมีของฝากอย่างเช่นศรีสะเกษนี่ หัวหอมหัวกระเทียมพริกแห้ง
อืม
จนบ่มีหม้องนั่ง
อืม
มักหมอลำหลาย
เอาแต่หอมมาฝาก
เออ
อืม
แต่อ่อนซ้อนเลยแม่
แล้วก็เอาบักพริกมาห้อยคอแหม บักฮ้องพริกเอาใส่ถุงห้อยคอกับหอมแดงเอามาห้อยคอ
เออว่าอันเว้าให้ฟังแหน่อันสมัยแต่กี้น่ะแหมที่แม่ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าแต่กี้ไปเล่นนำป่านำหยังนั่นแหม ไปเล่นในป่าในหยังแล้วบัดทีนี้ผีมาเบิ่ง เอาอันเอาติ๊บมาให้
จักดอกเกิดบ่ทัน
อีเดนี่
เออ ยามมื้อเช้ามาเป็นใบไม้ใบไหล
บ่ไปขายของก่อนบ่
แม่นเพิ่นตั๋วเด็กน้อย
อืม
จักแหล้ว ก็เพิ่นว่าเนาะ มันก็มีเงินมีหยังอยู่แต่ว่า อั่น
แม่เอียนไปขายของพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
มีดิ
แซ่บบ่พริกกี้แซ่บ
แม่ป้าตำมาอีกแหน่
บ่
ตามอะไร
เลาบ่อยู่ดอกเว้าโลด
มีตำหยังอีก
ไปอ่านเบิ่ง
เอาตำป่า
ตามอันนี้ละแพงซุมื้อ
ตำป่า
ตามป่า ตามป่า
อืม
ตำป่า
บ่แม่นเอาไปตำอยู่ป่าเด้อ
อืม เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาเด้ออ้าย
หัวพี่หอยดอก
บ่เยอะหอยบ่
เออ
บ่ไป
คนข้างหลังน่ะ
เตี้ย สมมติเรายิ้มใส่
โอ้ยสิบบาทหนึ่ง
ซื้อมือบ้านนี่เหรอ
อืม
ส้มตำยำแรงค่ะ
แต่ว่าบักพริกเพิ่นเผ็ดคักอีหลี อันเอาไป อั่น เฮ็ดมื้อเช้านี่
พาดมื้อเช้ากับเพชรว่าสั่นบักพริกหยังมาเผ็ดคักเผ็ดแน่เจ้าก็เลือกร้านคักแท้
ฮะพี่น้อง
ขนาดตำบ่แหลกเด้นี่บักพริก นี่ ยังขนาดอันนี้ยังเป็นหน่วยอยู่เด้นี่
พริกแกมันตั้ง
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ด
ยำยำ
อ่ายายนอนมาเลยค่ะ ไม่อย่างเม
เอ๊ะ
ว่ามันเท่าแหง โยยอะไรกันเอียงก็ว่ามันโยย
แม่น บ้านอ้ายเอิ้นอุ
กันไป
กันไกร
กันไก่เพิ่นว่า
กันใจ
อยู่บ้านก็เอิ้นกันไกรคือกันแต่ว่าบ่ได้กันแบบนี้ โอ้ธุรกิจยากหลายคือหยัง
เอาผ้าขาวมาห่อเขาจั่งเอิ้นกัน
สูตรใดอีก
แซ่บปาก เขากินน้ำยัง
แม่ ก็ยังว่าแม่ไปเอาน้ำโค้กมาแหน่
เนาะเจ้านั่นล่ะ
อืม
เนาะ เอามาให้น้องให้ลุงกินมันสิเป็นหยัง
เออ
เออเนาะ มาซื้อให้กินคักแท้
อืม
ไปเอามา
เนาะเลี้ยงแน่ผู้เพิ่นมีธุรกิจ เฮ็ดอันสูตรขายว่าสัตว์ เดือนละสองโตพุ่น
ไผว่า สองเดือนโต
สองเดือนบ่ทันฮอดพอโตอยู่
ว่าสองเดือนตัว
อื้อ อืม
แม่เอแล้วไปตำบักหุ่งเหรอ
งาม เอา มึงมามีจิตสำนึกบ่นี่
มากินแน่ บ้านเลยอยากปิดกล้องคือปิดแค่เดียว มันได้จะ อืมแล้วอืมไม่น่าค่ะอืม แซ่บจีเบิดแล้ว
บ่แม่นดอกมันน้อยบ่แม่นว่าแซ่บ
เออเนาะ
มันน้อย
ตำบักหุ่งไม่อีก
อืม
เพิ่นไปแล้วล่ะว่าโลด
อืม ตำบักหุ่งได้น้อยหน่อย
แล้วบ่ไปเปิดเบิ่งน้ำหลังดอก
อืม
แล้วบ่เคยเบิ่งของไผเลยของเจ้าของก็บ่เบิ่ง แล้วบ่เบิ่งดอก
อยู่ที่บ้านอ่า บ้านโคกคำนะ
มาสท
บ้านสอทอหอยหลอดยอดสดิ้ง จังพาข่อยขี่รถไก่ออกไปพุ่น
พระเอกเมฆเด้อพาขี่ไปทั่วทีป
เออ ขี่ไก่ออกไปบักไก่นึง
ก็กี่ผิดก็แม่นกูโลด
ผิดตัว
เฮ็ดตัว
เนาะ
มึงพาหมู่เข้ามาเนาะ
เออ หลงหน้าหลงหลัง จือทางไปกับบ้านไปตัวอยู่แสดง
หืม
อ้าไปตัวอยู่แสดง
นี่มันต้องเข้าตรงทางนี่ มันตรงเลยแต่ว่ามันอิหยังอันนี้ล่ะ เดี๋ยวอิหยังก็บ่รู้
หมู่ทางกว่านั้นคือพากูผิดคักแน่แท้ พระเอกยังคือตะลึง
อืมมึงกับบอกกูสิใส่ย่อยบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่
อืมคันกูบ่บอกเลี้ยวซ้ายพู้นมึงสิไปไสก็บ่รู้ห้วยนี่
ไม่กินอีดีป่ะนะ
ได้กิน
ไปเอาทองเพชรพ่อตายดอก
กูทั้งชื่อกูต้องหามาประเคนสูพร้อมตีนี่หรือจังได
แม่น
หรือจังไดกู
ก็ <laughs> สิต้องจั่งซั้นตั่วเนาะ
เนาะ เจ้าอยู่หลังกล้องไหมเจ้าว่าเขากล้องเนาะ
แม่น
ไปปากกระล่ำหน่อยหน่อยหนึ่งจะมันไปไว้
ฝากไปขายของ
ล่ำเจ้าบัดนี้
ล่ำแท่นมาเตีย
เพชรเพชรล่ำได้บ่
อืม ได้นั่งได้เบิด
ล่ำไหม
แต่ว่าบ่อยากรำ
ล่
อยากอาย
อยากอาย
ำไผ่ไผ่
มีแต่หมอลำนี่อยู่ช่องบิ๊กกี้
บ่มีไผ่มาเบิ่งจักเทีย
<laughs>
ยอดวิวเทียละสี่หนึ่ง
มันก็ต้องฟังอั่นบรมครูลำพู้นล่ะเนาะ
เบิ่งบ่คู่เอ็นสี
บรมครูเอน เอิ้ง
แม่ป้า
<laughs> โอ๊ยตาผมเนี่ยบ่เข้าหน้าจ้ะเข้าบ่ เข้าบ่บิ๊กกี้
ฮะ
เข้าหน้าบ่
เอา เอาพี่น้องค่อยพอกันไหมเนาะค่ะเนาะคลิปหน้านะคะยังไงฝากติดตามช่องบิ๊กกี้ศรีนานวลด้วยนะคะ
แล้วก็ช่องพาเพลิน Official นะครับ
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ